สวัสดีค่ะ ลูกค้า Lotto สองสามสี่ นะคะ วันนี้แอดมินกลับมาแล้วพร้อมกับสูตรหวยนะคะ สูตรหวยของงวด สิบหก กรกฎาคมนะคะ ว่ามีเล่มไหนเนี่ยเข้าอะไรยังไงกันบ้าง มีทั้งสูตรหวยรายปี รายครึ่งปี แล้วก็ปฏิทินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มีทุกเล่มเลยนะคะว่าเล่มไหนเข้าอะไรบ้างนะคะ เล่มนี้งวดนี้เข้ากันเยอะมากเลยนะ หวยออกสวยมากเลยนะคะ สามสามหก กับข้างล่าง สองหนึ่ง นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ ช่วงนี้หนังสือออกใหม่เยอะเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงแบบครึ่งปีพอดี อย่างเช่นเนี่ยช่อเงินออกใหม่ เสือตกถังออกใหม่ สบองพัดออกใหม่ ก็จะใช้ได้จนถึงสิ้นปีนะคะ ลูกค้า ก็ยังไงซื้อตอนนี้ก็คุ้มนะคะ เพราะว่ายังดูได้ยาวๆไปถึงสิ้นปีเนาะ อ่ะก็สั่งได้เหมือนเดิมนะที่ ดับเบิลยู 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 lotto สองสามสี่ ดอท เน็ต นะคะ หรือว่า ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี at lotto สองสามสี่ ได้เลยนะคะ ลูกค้า Shopee Lazada Facebook สามารถแชทพูดคุยหรือสั่งซื้อได้ทุกช่องทางนะคะ แอดมินรอตอบรอคุยอยู่นะคะ ยังไงก็สอบถามกันมาได้นะคะ หรือสั่งซื้อกันได้นะคะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเล่มแรกเลยนะคะ ที่ปังสุดๆในตอนนี้ และขอบอกว่าของหมดแล้วด้วยนะ ไม่มีของนะ คือของอาจารย์นพดวงทรัพย์นะคะ ที่เป็นควบรวมกับส.พรหมเมธในเล่มเดียวกันนะคะ ก็แอดมินก็จะ <coughs> เขียนเป็นของอาจารย์นพดวงทรัพย์มากกว่าเนอะ เพราะว่าในเล่มเนี่ยของเขาก็จะเขียนเป็นชื่อของอาจารย์นพดวงทรัพย์อยู่ข้างล่างมากกว่านะคะ งวดนี้เนี่ยมันเข้าอะไร ทำไมคนถึงอยากตามกันเยอะล่ะ ก็มาดูกันงวด สิบหก กรกฎาคมนะคะ อันนี้เข้าจริงนะคะ และแอดมินบอกแล้วนะ ร้านเรานะคะ Lotto สองสามสี่ ถ้าเล่มไหนเข้าก็จะบอกเข้า เล่มไหนไม่เข้าหรือหลุดอะไรยังไงก็จะบอกนะคะ เพราะลูกค้าเนี่ยจะได้รู้ถึงสถิติจริงเนอะ เอาไปเป็นคู่มือในการซื้อลอตเตอรี่ได้นะคะ อ่ามางวดนี้ สามสามหก กับ สองหนึ่ง นะ อาจารย์นพดวงทรัพย์ให้ สาม นะคะ เลขเด่น สาม นะคะ ลูกค้า สามตัวตรงนี้ไม่มี เพราะหวยมันออกหามเห็นไหม สามสามหก ก็คือแบบอย่างนี้ เขาจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ หกสามสาม นะคะ อ่า ก็เข้า สาม ตัวโต๊ดนะคะ ลูกค้า เข้า สาม ตัวโต๊ด และ สอง ตัว สามหกหกสาม อยู่ตรงนี้นะคะ สอง ตัวบนด้วยนะคะ เวลาลูกค้าสั่งซื้อเนี่ย เออ ขอโทษค่ะ เวลาลูกค้าเอาไปซื้อลอตเตอรี่อ่ะ อย่าลืมซื้อกลับตัวซื้ออะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ สมมุติได้เลขมาเนี่ย หกสามสาม ไปซื้อ สามหกสาม สามสามหก หรืออะไรอย่างนี้นะคะ หกสามสามหก อะไรอย่างนี้นะ เวลาไปซื้อลอตเตอรี่ก็อย่าลืมกลับตัวซื้อด้วยนะคะ อ่ะ อันนี้ของอาจารย์นพดวงทรัพย์หรือส.พรหมเมธนะคะ แต่ว่าของหมดแล้วนะคะ ลูกค้าของปีนี้ไม่มีแล้ว ก็เขาจะใช้ได้ถึง สิบหก ธันวา แต่ปีนี้ไม่มีแล้วนะคะ โอเค ต่อ <coughs> ที่เข้าดีในงวดนี้นะคะ ก็คือของหนังสือโชคอำนวยอีกเล่มหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจ ก็คือของเขาเนี่ย งวดนี้เขาเข้ายังไงมาดูกันนะ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ก็สองนะวิ่งสองเข้าข้างล่างนะคะ เลขรองหนึ่งกับหกมาหมดเลยนะ หนึ่งข้างล่าง หกข้างบนนะคะ สองตัว สามหกหกสาม อยู่ตรงนี้นะคะ อย่างที่แอดมินบอกเลยเวลาไปซื้อลอตเตอรี่ก็อย่าลืมกลับตัวซื้อด้วย และสองตัว สอง หนึ่ง ข้างล่างตรงๆอยู่ตรงนี้นะคะ เท่ากับของเขางวดนี้เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยนะคะสำหรับหนังสือโชคอำนวยนะคะ ลูกค้าอ่ะก็ น่าติดตามอยู่นะคะ แล้วก็เล่มนี้เนี่ยจะใช้ได้จนถึง สิบหก กันยายนก็อีกหลายงวดอยู่นะคะสำหรับโชคอำนวยนะคะ อ่า อีกเล่มหนึ่งที่น่าสนใจและเพิ่งออกใหม่ <coughs> เสือตกถังนะคะอ่าเล่มใหม่เนี่ย ใช้ได้ตั้งแต่หนึ่งสิงหาถึง สิบหก กุมภาและเล่มเก่าก็คืองวด สิบหก กรกฎาคมเนี่ยยังอยู่ในเล่มเก่าไหนเรามาดูสถิติกันนะ <coughs> มา สิบหก กรกฎาคมนะคะ ก็เขาเข้าวิ่งหกนะคะ ลูกค้านี่วิ่งหกเนาะเลขรองหนึ่งอย่างที่แอดมินเคยแจ้งถ้าเป็นลูกค้า Lotto234 แฟนประจำนะ ก็จะรู้ว่าแอดมินเนี่ยชอบเล่นเลขรองมากกว่าเลขวิ่งอีกนะ แต่ว่างวดนี้เลขวิ่งก็มาเลขรองก็มานะคะ และสองตัว หกสามสามหก ข้างบนมานะ นี่ <coughs> ข้างล่าง สองหนึ่งหนึ่งสอง ก็มานะคะ นี่เท่ากับเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะสำหรับสูตรเสือตกถังอันนี้นะคะ เสือตกถังลาภทวีคูณเล่มนี้นะ แล้วก็เล่มใหม่นะคะ ที่จะเป็นเล่มครึ่งปีหลังปีหกเจ็ดก็ออกมาแล้วนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะน่ะเพิ่งออกใหม่ ซื้อตอนนี้ก็คุ้มนะ ใช้ อันเนี้ยใช้ได้เจ็ดเดือนเลยนะลูกค้าเนี่ยเริ่มตั้งแต่สิงหาจนถึงสิบหกกุมภาก็คือยาวมากเจ็ดเดือนคุ้มนะ ลองตามดูนะคะ อ่าและเล่มใหม่ที่เพิ่งออกเช่นเดียวกันก็คือสูตรสอบางพลัดนะคะ เล่มที่แล้วเนี่ยผลงานใช้ได้ดีเลย ลองไปตามดูสถิติที่แอดมินเพิ่งทำเอาไว้ให้เมื่องวดที่แล้วได้นะคะ ว่าสถิติของสอบางพลัดเล่มต้นปีเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็งวด สิบหก กรกฎาคม เราเนี่ย บอกว่าเราอ่ะมีแจกเอาไว้ในคลิป ของสอบางพลัด ที่เพิ่งทำสถิติย้อนหลังไป ถ้าใครดูแล้วเอาไปเล่นก็ถูกนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยยังไงก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาแอดมินมีอะไรใหม่ๆ หรือว่ามีหวยมาแจกฟรีพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะรีบลงในช่อง YouTube ลูกค้าก็จะได้เห็นก่อนเนาะ อ่ะมาทีนี้สอบางพลัดเนี่ยข้างในเนี่ยเขาก็จะชื่อเสือตกถังพลังเงินดี มีโชครับทรัพย์อันนี้นะคะอ่าข้างในจะเป็นชื่อนี้เนาะของสอบางพลัดนะคะงวดนี้เข้าเลขเด่นหกนะคะ เลขเด่นสามทั้งคู่เลยนะคะสอง สามตัวนี่ยังไม่มานะมีหกมีสามเนี่ยมีสามมีหกนะคะ แต่สองตัวเนี่ยสาม หกข้างบนตรงๆเลยนะคะ ลูกค้าสาม หกข้างบนตรงๆเลยนะคะสำหรับสอบางพลัดในงวดแรกของเล่มใหม่นะคะ งวดแรกของเล่มใหม่นะอ่ะถ้าใครอยากตามต่อตามดูได้เลยนะคะสอบางพลัดสถิติใช้ได้อยู่นะคะ อ่าทีนี้เล่มใหม่อีกเล่มที่เพิ่งออกก็คือ สูตรช่อเงินนะคะอยู่ไหนนะ แอดมินเอาไปไว้ไหนนะโอเคอยู่นี่นะคะมาแล้วสูตรช่อเงินเล่มนี้คนตามเยอะมากนะหวยปิงปองนะคะเขาก็จะมีสอนคำนวณมาให้ด้วยนะแล้วก็สิบหกกรกฎาคมนะคะเล่มงวดใหม่ของเล่มนี้เช่นเดียวกันเข้าเข้าเลขเด่นสุดๆเลยเลยหกนะคะเลขรองสองนะคะลูกค้าสองตัวนี่สอง หนึ่งข้างล่างตรงๆเลยจ้าเห็นไหมคะข้างล่างตรงๆเลยหก สาม สาม หกยังไม่มีเนาะนะโอเค แต่สามจะบอกว่าช่องเงินเนี่ยลูกค้าอย่าลืมดูสามตัวด้วยนะคะเพราะสามตัวเขาเนี่ยก็เคยเข้ากันหลายครั้งนะอ่าบางคนนะคะชอบดูเลขของอิทธิพลดวงดาวนะคะที่อยู่ในช่องเงินมันจะเขาจะสรุปออกมาเป็นห้าตัวเด่นนะคะอย่างที่แอดมินบอกเลยเนาะห้าตัวเนี่ยมาสองตัวสามตัวหรือสี่ตัวเสมอนะคะงวดนี้เนี่ยมีหนึ่งเนาะมีสองนะคะแล้วก็มีหกนะคะงวดนี้ได้มาสามตัวเลยนะคะสำหรับเลขของดวงดาวนะคะอ่ะอ่ะช่องเงินก็จะประมาณนี้นะคะสูตรของเขาก็เล่มละร้อยใช้ได้จนถึงสามสิบธันวาคมสิ้นปียาวๆนะคะ ต่อนะคะสำหรับอีกเล่มหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ สูตรเงินล้านนะคะเงินล้านก็เป็นงวดใหม่ของเล่มนี้แล้วนะคะสิบหกกรกฎาคมเป็นงวดแรกของเล่มใหม่แล้วนะคะ งานเงินล้านเนี่ยรอบที่แล้วรู้สึกจะถูกแบบของเขาเนี่ยสิบสองงวดใช่ไหมก็ถูกแบบไปสิบงวดหรือสิบเอ็ดงวดด้วยซ้ำนะก็คือเข้าแบบสิบถึงสิบเอ็ดงวดเลยนะคะที่แอดมินจำได้เนาะ ก็เน้นที่เลขสองตัวนะคะลูกค้างวดนี้เหมือนกันนะงวดนี้เหมือนกันเลขรองเข้าแค่สามเนี่ยเข้าหนึ่งเข้าสองแค่นี้นะแต่สองตัวมาข้างบนเฉยสาม หกนะคะสาม หก หก สามข้างบนนะคะ นี่เห็นไหม นี่ อยู่ตรงนี้นะคะสำหรับสูตรเงินล้านเข้าสองตัวบนอีกแล้วนะอ่าใครที่ตามต่อและยังตกข่าวว่ายังไม่ออกมาแล้วนะคะเล่มนี้นะสั่งซื้อกันได้นะ ต่อกันที่อาจารย์นบดวงทรัพย์แต่ว่าเป็นในสูตรสำเร็จปกเต่านะคะลูกค้าเป็นของเสือตกถังพลังเงินดีในเล่มนี้นะคะในเล่มนี้จะเป็นเสือตกถังพลังเงินดีเป็นหน้าปกสีชมพูนะคะไม่สับสนกันเล่มนู้นเนาะเล่มนู้นจะเป็นปกสีน้ำเงินนะคะ มาเล่มนี้นะคะก็เพิ่งออกมาใหม่เลยนะคะลูกค้า <coughs> เพิ่งออกมาใหม่ใช้สิบหกกรกฎาคมเป็นงวดแรกนะคะสิบหกกรกฎาคมเป็นงวดแรกอย่างที่แอดมินเคยบอกว่าเล่มนี้เขาจะเด่นที่ตัววิ่งตัวเด่นเนาะสองตัวมาตัวเสมอเกือบทุกงวดเลยแล้วก็หรือจะมาเข้าสองตัวเลยก็ได้นะคะส่วนสามตัวหรือสองตัวแอดมินเฉยๆนะมีดูสองตัวแบบติดไว้บ้างนะโอเค งวดนี้นะคะเข้าวิ่งหกข้างบนนะคะเข้าวิ่งหนึ่งข้างล่างเห็นไหมเลขวิ่งสองตัวอย่างที่แอดมินบอกเสมอเลยเนาะแล้วก็สองตัวสามตัวเนี่ยไม่มีเนาะมีสามมีหกเนี่ยมีสามมีหกเนี่ยแต่ก็ไม่ได้จับหามาเนาะ สามตัวเอ่อสองตัวนะคะสาม สาม หก หก สามไม่มีเนาะสอง หนึ่ง หนึ่ง สองไม่มีนะคะเนี่ยเลขเบิ้ลอันนี้เสียดายมากๆเขาจับเป็นสาม หก หกนะคะแต่ว่าจริงๆหวยออกสาม สาม หกเนาะไม่เป็นไรนะคะก็เดี๋ยวงวดหน้าลองตามต่อดูนะสำหรับเสือตกถังพลังเงินดีในเล่มนี้ หรือจะเป็นในชื่อของสูตรสำเร็จนะคะ สูตรสำเร็จปกเต่านะคะ สูตรเลขสำเร็จนะคะ ลูกค้าเล่มนี้นะคะ โอเค ต่อกันนะคะ งวดนี้หวยเข้าเยอะจริงๆนะอ่ะตำราปักธงชัยนะคะ ตอนนี้กำลังโด่งดังกันมากในโลกโซเชียลนะคะ เพราะว่าเออเขาก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะเริ่มหนึ่งเมษาเนี่ยเข้าสามตัวโต๊ะใช่ไหมคะสิบหกเมษาเนี่ยเข้าสองตัวบนเนาะของเขาจะเป็นเล่มบนนะคะ แยกเล่มบนกับเล่มล่าง เล่มบนจะเข้าดีกว่านะคะสำหรับในปีนี้นะสิบหกพฤษภาคมเข้าวิ่งนะคะหนึ่งมิถุนายนเข้าวิ่งกับสองตัว แล้วก็หนึ่งกรกฎาคมเข้าสามตัวโต๊ดอีกแล้วก็คืองวดที่แล้วเนาะส่วนสิบหกกรกฎาคมในงวดนี้นะคะ เข้าวิ่งหกนะคะลูกค้านี่เข้าวิ่งหกและสองตัวหก สาม สาม หกข้างบนนะคะหก สาม สาม หกข้างบนเนาะดับหลักสิบอันนี้ไม่อยู่นะคะให้สามมาดับเนาะแต่หนึ่งได้นะอ่าเนี่ยเขาเข้าอย่างนี้เลยนะคะสำหรับตำราปักธงชัยบนแล้วก็เหลืออีกครึ่งปีนะคะใช้ได้จนถึงสามสิบธันวาคมเดี๋ยวลองตามดูใครอยากได้สนใจก็ลองสั่งกันดูได้เลยนะคะ ต่อกันนะคะสำหรับสูตร ที่น่าสนใจในงวดนี้ก็คือเลขนำโชคนะคะมาอีกแล้วสำหรับเลขดับนะลูกค้าจำได้ไหมทุกคน ทุกคนเลขดับนะคะนี่ <coughs> แอดมินทำให้ดูเนี่ยดับอยู่มาใช้ได้อยู่นะสำหรับงวดนี้นะคะสำหรับงวดนี้นะหวยออกสามหกใช่ไหมนี่ให้ดูตรงนี้นะคะสำหรับข้างบนนะกรอบซ้ายนะคะมีสามสี่ สามห้าไม่มีสามหกก็แสดงว่าดับอยู่เนาะส่วนข้างขวาเนี่ยหวยออกสองหนึ่งนะคะข้างล่างเนาะมาก็มีหนึ่งหก หนึ่งเก้าแล้วก็มาสองห้า สองแปดไม่มีสองหนึ่งก็แสดงว่ายี่สิบชุดบนยี่สิบชุดล่างที่ให้มาดับอยู่ทั้งหมดเลยนะคะลูกค้านี่เลขดับยังใช้ได้ดีอยู่นะคะสำหรับเลขนำโชคหรือแม่นจริง วี ไอ พี นะคะอ่าลองไปตามดูกันส่วนเลขเกิดนะคะเลขเกิดในเล่มนะ อ่าสิบเอ่องวดสิบหกกรกฎาคมนะคะ อ่าในส่วนของเลขนำโชคนะคะก็เข้าวิ่งหนึ่งเท่านั้นนะคะเข้าวิ่งหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าในส่วนของแม่นจริงมีเข้าวิ่งสองและสองตัวสอง หนึ่งข้างล่างนะคะลูกค้า นี่กลับมาเข้าแล้วนะตามต่อได้เลยนะคะทั้งสูตรดับทั้งสูตรเกิดของเลขนำโชคเล่มนี้นะคะใช้ได้จนถึงสิบหกพฤศจิกาเลยนะ ไปต่ออ่าต่อกันที่สูตรหยีปัวบ้างนะคะมาสูตรหยีปัวเล่มนี้เป็นยังไงบ้างคะสิบหกกรกฎาคมนะคะก็เข้าวิ่งหกนะคะลูกค้าอ่ามีเลขรองสองกับหกนะคะสองตัวสาม หก หก สามไม่มีสอง หนึ่ง หนึ่ง สองไม่มีแต่ที่แอดมินอยากให้ดูก็คือเลขดับนะงวดเล่มใหม่เล่มเก่าเนี่ยเลขดับเขาจะรวมมาเป็นดับได้ทั้งบนทั้งล่างแต่เล่มใหม่เนี่ยเขาแยกบนแยกล่างมาให้นะคะซึ่งดีมากเลยนะสำหรับแอดมินเพราะว่าเวลาเล่นเงี้ยแอดมินจะได้แยกเลยอันนี้ดับบนอันนี้ดับล่างนะงวดนี้ให้ดับห้ามาทั้งบนก็ดับอยู่ให้ข้างล่างดับห้ามาก็ดับอยู่เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะสูตรหยีปัวนะลองตามเลขเกิดและเลขดับให้ดีๆนะคะโอเค ต่อกันที่สูตรมหาเศรษฐีบ้างนะคะงวดนี้มหาเศรษฐีเข้าสวยมากนะดูกัน ของเขาก็เข้าสวยมาทุกงวดนะสิบหกมิถุนาเนาะหนึ่งกรกฎานะคะแล้วก็งวดสิบหกกรกฎาคมงวดนี้นะคะเลขรองเข้าเลขหกนะคะลูกค้าเลขรองเข้าเลขหก สองตัวหกสามสามหกข้างบนนะคะมา หกสามสามหกข้างบนมานะคะส่วนมาเปลี่ยนอันนะคะข้างล่างนะคะสองหนึ่งหนึ่งสองก็มานะคะนี่หกสามสามหกหนึ่งสองสองหนึ่งมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะงวดนี้สำหรับสูตรมหาเศรษฐีแล้วเข้ามาหลายงวดติดแล้วตั้งแต่เล่มเก่าแล้วนะคะงวดต้นปีนะนี่สิบหกกรกฎานะคะหนึ่งกรกฎาคมปริ้ง หนึ่งกรกฎาคมสิบหกมิถุนาปริ้งนี่อันนี้ก็คือสามงวดติดแล้วคร่าวๆไม่นับรวมกับเล่มเก่านะคะเล่มต้นปีนะอ่ะถ้าใครอยากตามต่อก็สูตรมหาเศรษฐีนะคะตามต่อได้เลยนะแบบนี้เป๊ะเลยนะคะใช้ได้จนถึงหนึ่งธันวาคมนะคะ โอเค ต่อกันที่สูตรดับหลวงตาจันบ้างนะคะมามีสูตรดับเป็นเล่มหนึ่งเนาะลูกค้าที่ชอบเลขดับอยากเล่นเลขดับก็เล่มนี้ได้เลยนะคะแต่ว่างวดนี้เสียดายข้างบนเนี่ยหวยออกสามหกก็ดับอยู่นะเนี่ยเขามีสามสามมีสามห้า สองชุดเฉยนะคะแล้วก็มีสามเก้ามีห้าศูนย์เลยก็ดับอยู่ข้างบนนะแต่ข้างล่างเสียดายก็คือหลุดนะเนี่ยเขามีสองหนึ่งมาหลุดนะคะส่วนใหญ่ข้างบนจะดับอยู่ลองไปตามดูได้นะคะสำหรับ สูตรดับหลวงตาจันแล้วก็เป็นงวดแรกของเล่มใหม่ด้วยนะคะจนถึงสามสิบธันวาคมนะคะลูกค้าอ่ะประมาณนี้ ต่อกันที่สูตรอาจารย์บุญเงินมากบ้างนะคะก็ใช้ได้จนถึงหนึ่งกันยาเนาะงวดเล่มนี้นะคะอาจารย์บุญเงินมากที่แอดมินบอกคือเน้นเน้นเลขวิ่งนะคะเลขวิ่งสองตัวมาตัวสองตัวมาตัวเนาะ บางทีก็เข้าสองตัวด้วยสามตัวด้วยก็มีนะงวดนี้เด่นสามนะคะเด่นหนึ่งนะคะเด่นสามเด่นหนึ่งนะเนี่ยมีหกสามมีหกสามนะคะสองตัวมางวดนี้นะคะสองตัวสาม หก หก สามข้างบนก็มานะจ๊ะนี่โอเคนะจ๊ะ สำหรับอาจารย์บุญเงินมากนะคะใครอยากตามก็ยังตามได้นะคะของเอ๊ะน่าจะหมดเหมือนกันนะรู้สึกว่าหมดเหมือนกันลองดูนะคะถ้าถ้าสมมุติยังสั่งได้ใน Shopee หรือ Lazada หรือ LINE Shopping เนี่ยก็แสดงว่าของมีแต่ถ้าสั่งไม่ได้แล้วคือของหมดแล้วนะคะอ่ะต่อกันเล่มนี้เลยจ้าคัมภีร์มหาเศรษฐีงวดนี้เข้ารู้สึกจะเข้าวิ่งนะคะเข้าแค่วิ่งเด้อ นะ สามสามหกข้างบนไม่เข้าข้างล่างสองหนึ่งเข้านะคะเลขสองเนาะก็เข้าวิ่งล่างนะคะของเขาก็เข้าวิ่งนะเน้นตัววิ่งมาเรื่อยๆนะคะเน้นตัววิ่งมาเรื่อยๆนะ โอเคคัมภีร์สร้างบุญไปค่ะ ต่อนะคะที่สูตรเอ่อ โหราศาสตร์ชุดเด็ดบ้างนะคะ ก็ลูกค้าเริ่มถามกันมาแล้วนะสำหรับเล่มใหม่ซึ่งยังไม่ออกนะคะลูกค้าหวยเนี่ยมันออกหมดหนึ่งสิงหาก็คือยังใช้ได้อีกงวดหนึ่งนะคะ น่าจะมาสิ้นเดือนนี้แหละแอดมินว่านะ เดี๋ยวไงๆลองตามดูนะ นี่เลขดับของเขานะคะ รางวัลที่หนึ่ง สิบหก กรกฎาคมให้ศูนย์มาดับอยู่เนาะหวยออกสามสามหกใช้ได้ใช่ไหมส่วน เลขดับของเลขท้ายสองตัวนะคะ สิบหก กรกฎาคมให้เลขแปดมา ก็แสดงว่าดับอยู่เนาะใช้ได้นะคะ หวยออกสองหนึ่งนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูเลขเกิดของเขาบ้างนะ สิบหก กรกฎาคมนะคะ มา ก็งวดนี้นะเลขหนึ่งเข้านะคะ เข้าเลขหนึ่งวิ่งเนาะ และเลขสองตัวนะคะ มีไหม สามหกหกสาม ไม่มีแต่มีหนึ่งสองสองหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างล่างนะหนึ่งสองสองหนึ่งนะคะ โอเค งวดนี้จับมือโหราศาสตร์เข้าตัววิ่งและเลขสองตัวนะคะ แล้วก็เลขดับทั้งบนทั้งล่างเข้าทั้งคู่นะ เดี๋ยวถ้าสิ้นเดือนมานะ บอกก่อนนะ ถ้าสิ้นเดือนมาแล้วมันทันนะ ก่อนที่หวยจะออก แอดมินจะรีบทำคลิปมา แล้วก็อาจจะมีงวดหนึ่งสิงหามาแจกฟรีด้วยนะคะ อ่า ก็เดี๋ยวลองตามดูได้นะคะ ลองตามคลิปของ Lotto สองสามสี่ ดูได้นะคะ ต่อเลยนะคะ สำหรับสูตรใบตวนม่วงนะคะ เล่มนี้นะ ก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ งวดนี้อาจจะเข้าแค่วิ่งนะ ของเขาเข้ามาตลอดนะ ตั้งหลายงวดแล้วนี่นะ ห้างวดแล้ว หกงวดแล้ว เจ็ดงวดแล้ว นี่งวดที่แปดแล้วนะคะ แต่งวดนี้เข้าแค่วิ่งนะคะ วิ่งหกนะคะ แปดงวดเขียนไว้ก่อนนะ อ่า เข้าวิ่งแค่หกนะ หกสามไม่มีเห็นไหม สองหนึ่งไม่มีนะคะ อ่า ลองตามดูได้นะคะ สำหรับสูตรใบตดม่วงนะ อ่า สูตรขุนพันธ์บ้างนะคะ มาขุนพันธ์นำโชค เล่มนี้เพิ่งออกงวดใหม่นะคะ สิบหก กรกฎาคมเป็นเล่มแรก เออ เป็นงวดแรกของเล่มนะคะ งวดนี้เข้าวิ่งหกนะคะลูกค้า เข้าวิ่งหก สองตัวหกสามสามหกไม่มีเสียดายมากเลย สองหนึ่งหนึ่งสองไม่มีนะคะ เขาไม่ได้จับสามมานี่เอง แอดมินคิดว่าเขาน่าจะดับสามนะ โอเค ขุนพันธ์นะคะ <coughs> คำชะโนดมหาอุดนะคะ หรือคำชะโนดปกสีแดงนะคะ มาเรามาดูกันนะ ก็เข้าดีนะสำหรับเล่มนี้นะ แอดมินชื่นชอบนะ สิบหก กรกฎาคมนะคะ งวดนี้เข้าเด่นสามนะคะ เข้าเด่นสามนะ สองตัวสามหกหกสามข้างบนมานะ งวดนี้สองตัวมานะจ๊ะ อ่า แล้วก็สองหนึ่งหนึ่งสองไม่มาข้างล่าง แต่ข้างบนเนี่ยมาเนาะ ใช้ได้เลยนะ สิบหก กรกฎาคมนะคะ นี่ก็เข้ามาเรื่อยๆนะ หนึ่ง กรกฎาคม สิบหก มิถุนายน หนึ่ง มิถุนาเนี่ย เห็นป่ะ เข้ามา ห้า หก งวด เจ็ด งวด แปด งวดติดแล้วเนี่ย ตั้งแต่ต้นปี จริงๆเข้าตั้งแต่ต้นปีเลยนะเนี่ย ดูดิ เล่มนี้เนี่ยน่าติดตามนะคะ ลองตามดู เล่มนี้ใช้ได้จนถึงสิ้นปีด้วยนะคะ ห้าสิบ บาทเท่านั้น ราคาเป็นกันเองมากๆนะ คำชะโนดมหาอุด หรือคำชะโนดปกสีแดงที่แอดมินชอบเรียกนะ ต่อกันที่สูตรเข็มทิศบ้างนะคะมาเข็มทิศชีวิตนะคะก็ใช้ได้ถึงสิ้นปีงวดนี้เข้าเฉพาะตัววิ่งนะคะตัววิ่งเฉยๆนะเลขเด่นแปดกับสองเข้าวิ่งสองนะคะข้างล่างเนาะสองตัวสองหนึ่งหนึ่งสองไม่มีหกสามสามหกไม่มีนะคะอ่าไปนะคะสำหรับเข็มทิศนะ ต่อกันที่สูตรสิทธิ์เมธเช่นเดียวกันนะคะก็เข้าวิ่งเหมือนกันเนาะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ สิบหกกรกฎาคมข้างบนวิ่งสามนะคะข้างบนวิ่งสามนะอ่าสามหกหกสามไม่มีนะคะแล้วก็สองหนึ่งหนึ่งสองไม่มีนะจ๊ะไปนะคะ โอเค มาค่ะเดี๋ยวขอคั่นปฏิทินนิดนึงนะคะขอคั่นด้วยปฏิทินกันนิดนึงนะ คำชะโนดมหาอุดนะคะก็เป็นปกสีขาวนะคะเป็นปฏิทินคำชะโนดเล่มนี้ปกสีขาวเด้อ งวดนี้ก็เข้าสวยงามอยู่นะคะสิบหกกรกฎาคมนะคะเดี๋ยวยกให้ดูเนาะสิบหกกรกฎาคมคำชะโนดนะคะเข้าหกสามสามหกข้างบนอยู่ฝั่งนี้นะคะลูกค้านี่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเข้าหกสามสามหกข้างบนนะคะส่วนข้างล่างไม่มานะคะงวดนี้เข้าบนนะคะสำหรับสูตรปฏิทินคำชะโนดเล่มสีขาวนะคะ โอเค ชึบ ต่อนะคะสำหรับปฏิทินแม่น้ำหนึ่งนะคะแม่น้ำหนึ่งวันนี้เข้าอะไรยังไงกันบ้างหรอมาดูกัน ชึบมา สิบหกกรกฎาคมนะคะเอาตรงเลขวันที่ก่อนเลยเนาะให้สามกับห้ามานะคะก็เข้าวิ่งสามเนาะเข้าวิ่งสามข้างบนนะคะมีสามแปด สามเก้า สามศูนย์ไม่มาเนาะส่วนข้างล่างเนี่ยปลายปฏิทินนะคะเลขธูปปู่มีสองเข้าวิ่งนะคะมีสามเข้าวิ่งนะคะอ่าสองกับสามเข้าวิ่งเนาะพญาคันคากไม่มานะคะสิงห์เหนือเสือใต้สิงห์เหนือเสือใต้ไม่มาเอาให้รวยไม่มาอ่ะเข้าตรงเฉพาะเลขวันที่นะคะลูกค้าโอเคเนาะ ไป แม่น้ำหนึ่งนะคะต่อกันที่ปฏิทินคำชะโนดปกสีฟ้าบ้างนะคะวันนี้ปฏิทินเข้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะถามแอดมินนะ มา คำชะโนดปกสีฟ้าเช่นเดียวกันนะคะเลขตรงวันที่นะคะมีเลขสามเนาะมีเลขสามเนาะส่วนข้างล่างเนี่ย ข้างล่างอ่ะในมนต์เท่าแก่น้อยนะคะเข้าวิ่งสองนะคะเข้าวิ่งสองข้างล่างนะคะเทพทันใจเทพทันใจไม่มาเลยนะคะส่วนบั้งไฟเงินล้านเนี่ยเข้าวิ่งสามอ่าอันนี้ให้ชื่นใจมีสามหกอยู่ตรงนี้นะคะลูกค้า สามหกข้างบนนะคะสำหรับปฏิทินคำชะโนดปกสีฟ้าก็ถือว่าเข้ากันอีกแล้วนะคะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ มาค่ะ ปฏิทินท่านท้าวเวสสุวรรณบ้างนะคะงวดนี้เข้าอีกแล้วนะลูกค้าคือเป็นปฏิทินที่แบบ เข้าบ่อยเวอร์อ่ะอืม แล้วก็ต้องตามด้วยนะเนี่ยมา วันนี้นะคะเลขวิ่งสามนะคะในเลขตรงวันที่มานะจ๊ะ และเลขข้างล่างนะคะลูกค้าเลขข้างล่างนะเอ่อข้างบน หวยออกสามหกเนาะ อ่าสามหกอยู่ตรงนี้นะคะลูกค้านี่มีวิ่งหกนะวิ่งหกวิ่งสองโอเค วิ่งหกข้างบนนะวิ่งสองข้างล่างและสองตัวสามหกหกสามข้างบนนะคะสามหกข้างบนนะที่จริงเนี่ยแอดมินก็บอกเลยนะว่าเล่นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะไม่ต้องไปแบบเออซ้ายบนขวาล่างไม่ใช่นะจริงๆของเขาเล่นได้บนล่างเลยเพราะว่าให้เลขมาไม่เยอะด้วยนะคะอ่ะลองตามดูสำหรับปฏิทินท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะเล่มนี้ใช้ได้นะคะ อ่ะต่อกันนะคะเรากลับมาที่ สูตรอีกนะคะที่เข้าเนอะยังไงก็ต้องบอกให้หมดนะสูตรคำชะโนดนะคะมาสูตรคำชะโนดนะอันนี้ก็จะเป็นเล่มใหม่นะคะเล่มใหม่สิบหกกรกฎาคมจนถึงสามสิบธันวาคมนะคะเล่มใหม่ปลายปีนะงวดนี้เข้าเฉพาะวิ่งสามนะคะลูกค้าสามหกหกสามไม่มีเสียดายมากจริงๆมีทั้งสามมีทั้งหกเลยนะเสียดายนะคะเนี่ยมีสามเนี่ยมีสาม สาม เก้าด้วยนะแต่ไม่ได้จับหกมาดูสิเสียดายมากเลยนะคะเพราะคำชะโนดเนี่ยเขาบางทีเขาเข้า ตัวสามตัวเนี่ยบ่อยเหมือนกันเนาะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดหน้าเราลองตามดูนะคะ ต่อกันที่มหาอุดนะคะก็เช่นเดียวกันนะสำหรับเล่มใหม่นะในงวดสิบหกกรกฎาคมวิ่งสามมานะคะวิ่งสามมางวดนี้มีสามมีหกนะคะแต่ไม่ได้จับเข้าชุดไม่ได้จับเข้าชุดสาม สามเอ่อสาม หก หก สามเนาะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวงวดหน้าลองตามใหม่สำหรับสูตรมหาอุดเป็นสถิติที่ดีนะคะ สูตรน็อคแชมป์บ้างนะคะมาสูตรน็อคแชมป์นะงวดนี้ก็เข้าเฉพาะวิ่งเช่นเดียวกันนะคะเลขวิ่งสามมานะคะเลขวิ่งสามมาเนาะโอเคสาม หก หก สามไม่มีสอง หนึ่ง หนึ่ง สองไม่มีนะคะสำหรับสูตรน็อคแชมป์ต่อกันเลยที่สูตรสิบสองราศีเล่มนี้เนาะก็ งวดนี้ก็เข้าอีกแล้วนะรู้สึกเดี๋ยวนะ อ่ะ สิบหกกรกฎาคมนะคะก็ข้างล่างเข้าวิ่งสองนะคะข้างล่างเข้าวิ่งสอง สาม หก หก สามไม่มีสอง หนึ่ง หนึ่ง สองไม่มีนะคะเข้าเฉพาะตัววิ่งนะคะสิบสองราศีนะ แล้วก็ เอ่อ แต่เล่มนี้เข้าสวยคัมภีร์โหราศาสตร์ไทยแต่ไม่มีของแล้วของขายหมดแล้วนะคะเดี๋ยวรอของงวด ใหม่กันไปเลยนะของปีใหม่กันไปเลยนะคะมาสิบหกกรกฎาคมนะคะสาม สาม หกเนื้อข้างบนเข้าวิ่งสองตัวเลยสามกับหกนะคะแล้วก็สองตัวบนสาม หก หก สามมานะคะนี่อยู่นี่นะคะสาม หก หก สามนะคะส่วนข้างล่างเนี่ยเข้าวิ่งหนึ่งนะคะอ่าเล่มนี้เนี่ยเข้าดีนะแต่ไม่มีของแล้วนะคะหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ อ่าต่อทีนี้มาดูที่ทำนายฝันบ้างนะคะทำนายฝันงวดนี้สิบหกกรกฎาคมหวยออกวันอังคารเด้อ เรามาดูกันที่ล็อกโสรสนะคะ ถ้าใครเป็นแฟนๆของร้าน Lotto234 ก็จะรู้ดีนะ อ่า ล็อกโสรสสลากออกวันอังคาร อันนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าแอดมินวงของงวดเก่าเอาไว้ งวดนี้ สามหก มาตรงๆเลยนะคะ ข้างบนอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้า สามหก ข้างบนตรงๆเลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหม นี่ ออกแล้วให้ตามดูดีๆนะคะ หรือเอาไปเทียบก็ได้นะ เพราะว่าแบบเลขมันอาจจะเยอะ แต่ว่าลูกค้าเอาไปเทียบได้เลยนะ แอดมินแนะนำเล่มนี้นะคะ แล้วว่ามันใช้ได้ตลอดชีพด้วยนะ มันใช้ได้ตลอดชีพด้วยนะคะ สำหรับทำนายฝันแปะกงนะคะ งวดนี้ก็ สามหก ตรงๆนะ ต่อกันที่รู้ทันดวงรู้ทันหวยบ้างนะคะ นี่เป็นเล่มสุดท้ายแล้วของคลิปนะคะ เล่มนี้ขอบอกว่าอาจารย์กุ้งงวดนี้มาแล้วมา สิบหก กรกฎาคมนะคะ เล่มนี้จะใช้ได้ถึงหนึ่งสิงหาก็คืองวดหน้า เดี๋ยวแอดมินว่าสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวน่าจะออก แล้วก็ถ้าใครกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้เนี่ย เดี๋ยวถ้าสิ้นเดือนนี้เขาออกก่อน หวยออกนะ เดี๋ยวแอดมินจะทำสถิติของเล่มนี้ให้ดู พร้อมกับงวดหนึ่งสิงหามา อาจจะแบบแจกฟรีให้หรืออะไรลองติดตามดูได้นะคะ เรามาดูของในงวด สิบหก กรกฎาคมกันก่อนนะ สำหรับเลขเก็บตกนะคะ งวดนี้เข้าวิ่งหนึ่งข้างล่าง เข้าวิ่งหกข้างบนนะคะอ่า เริ่มเลยนะ สิบหก กรกฎาคมนะคะ มา มีเรื่องราวมีอะไรให้นะคะ เรามาเริ่มกันที่อาจารย์อูบางบอนก่อนเลยนะคะ เข้าวิ่งสามนะ วันนี้อาจารย์อูเข้าวิ่งสามนะ สามตัวไม่มีนะคะ สองตัวสามหกหกสามไม่มี สองหนึ่งหนึ่งสองไม่มีนะคะ ผ่านไปเลย อาจารย์ช้างนะคะ งวดนี้เข้าวิ่งสามเช่นเดียวกันนะคะ สามสามหกไม่มานะคะ สองตัวสามหกไม่มา สองหนึ่งไม่มานะคะ ผ่านนะคะ สำหรับเซียนโปนะคะ เซียนโปเข้าวิ่งสองนะคะ และแน่นอน สองหนึ่ง มาแล้วนะคะ งวดนี้ข้างล่างนะคะ เซียนโปมาเข้าข้างล่างนะคะ ลูกค้า นี่ประมาณนี้เนาะ ส่วนอาจารย์กุ้งนะคะ นี่เลยที่แอดมินบอกนะว่าของเขาเนี่ยเด็ดนะ อาจารย์กุ้งนะคะ งวดนี้เลขหกมา เลขสองมานะคะ เลขหกมา เลขสองมา สามตัวเนี่ยเสียดายมีหกมีสามเห็นไหมเออ ไม่ได้จับเข้าไม่เป็นไรนะคะ แต่สาม สองตัวเนี่ยหกสามสามหกมาข้างบน และที่สำคัญ สองหนึ่ง มาข้างล่างด้วย งวดนี้บนล่างเลยจ้า สำหรับอาจารย์กุ้งนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลย มาทั้งคู่เลยนะคะ อ่า ยังไงก็ลองตามดูได้สำหรับอาจารย์กุ้ง ขวัญใจแอดมินนะ ขวัญใจแอดมินเลยนะคะ แล้วก็ของเขาก็จะมีเลขชุดพิเศษ ของในงวด สิบหก กรกฎาคม งวดนี้เข้าไหมคะ วิ่งสามมา วิ่งหกมานะคะ สองตัวสาม หก หก สามมานะคะ มี มีข้างบนด้วยนะ ข้างบนตรงๆเลยนะคะ สำหรับเลขชุดพิเศษนะคะ ลองตามดูนะคะ แล้วเขาก็ยังมีอีกคอลัมน์หนึ่งนะลูกค้า นี่ เลขปิดท้ายนะคะ มา เลขปิดท้าย สิบหก กรกฎาคมนะคะ สาม สาม หก สาม หก ไม่มี แต่มี สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง อยู่ตรงนี้นะคะ ข้างล่างนะคะ ลูกค้า นี่ อ่า ก็เข้ากันหลากหลายคอลัมน์นะคะสำหรับในงวดนี้นะคะ ลองตามดูได้สำหรับรู้ทันดวงรู้ทันหวยยังจะเหลืออีกงวดหนึ่งนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ ยังใช้ได้อีกงวดหนึ่งเล่มละห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะ โอเค จบเรียบร้อยแล้วสำหรับสถิติของสูตรหวยในงวด สิบหก กรกฎาคม ถ้าใครสนใจเล่มไหนสามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ แอดมินพร้อมส่งพร้อมส่งนะคะ ทุกวันเลยนะ ส่งของกันทุกวันเลยนะจ๊ะ นะ แล้วก็ถ้าสง- สงสัยอะไรหรืออยากจะสอบถามก็สามารถแชทมาหาได้ในทุกช่องทางนะคะ แชทมาหากันได้เลยนะคะ โอเค ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม เดี๋ยวรอติดตามแอดมินขอบอกนะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาว่ากันเนาะ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า